อ่ะนะครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคน ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับช่างกบจะพามาเช็คบอร์ด เครื่องซักผ้า LG เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ <coughs> เป็นบอร์ดเครื่องซักผ้า LG อินเวอร์เตอร์นะครับ ทางลูกค้านะครับ ได้เอาบอร์ดตัวนี้ไปให้เพื่อนช่างหรือว่าเป็นช่าง ไปเช็คมาแล้วนะครับ มีรอยผ่าบอร์ด นะครับ ก็ทำการเช็คยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะทำการเช็คว่าไอ้จุดไหนมันมันมีปัญหานะครับก็คือช่างกบเช็คคร่าวๆแล้วไอ้ ไอ ซี ตัวเนี้ยนะครับมันร้อนนะครับ หกศูนย์ห้าสองนะครับ ตัวนี้เบอร์หกศูนย์ห้าสองนะมันเป็นอะไรนะ W ช่างกบดูก่อน อ่า ดับเบิลยู หกศูนย์ห้าสอง เอส เอส ที อาร์ ดับเบิลยู หกศูนย์ห้าสอง เอส นะครับตัวนี้ ถ้าเกรดไม่ดีก็คือมีปัญหาแต่ว่า ทางลูกค้ายังไม่ได้ซ่อม แค่ให้ช่างเขาแกะดูแล้วก็วัดไฟจุดต่างๆเขาบอกว่าหม้อแปลง เขาบอกว่า ซ่อมไม่ได้ นะครับไม่แน่ใจว่าหม้อแปลงมีปัญหาหรือว่า ไอ ซี Switching ตัวนี้มีปัญหาเห็น ทางลูกค้าได้แจ้งมานะแต่ช่างกบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ลองเช็คคร่าวๆแล้วนะครับ ก็คือ เดี๋ยวช่างกบจะเช็คเทียบบอร์ดของช่างกบให้ดูนี่อันนี้บอร์ดช่างกบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ส่วนไหนมั่งอ่ะ ก็คือเสียบปลั๊ก test ลองได้เลยนะครับเดี๋ยวช่างกบจะเสียบปลั๊ก แล้วก็ เปิดเช็คได้เลยหน้าว่าจุดไหนมัน ทำงาน จุดไหนมันผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวช่างกบจะเสียบเสียบปลั๊กแล้วก็ test แล้วก็ดูว่า ไฟจุดไหนมันบกพร่องนะครับอ่าเปิดแล้วนะครับเปิดปุ๊บ แอล อี ดี ตรงนี้มันจะติดนะครับมันจะมี แอล อี ดี สีแดงตรงเมนบอร์ดมันจะติดอ่าเช็ค ground ขาที่หนึ่งไอ้ ขานี้ก่อนนี่ขาจุดนี้ก่อน ได้สองร้อยแปดสิบสาม สองร้อยแปดสิบสามถือว่าน้อยนะปกติมันต้องได้สามร้อย สามร้อยสิบ สามร้อยยี่สิบขึ้น อันนี้ไฟขาสามร้อยนะ ไฟขาสามร้อยขาที่สองน่าจะเป็นอ่า วี ซี ซี จะนับจากตัวนี้นะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าขาไหนขาหนึ่งขาอันนี้ขาสายไฟสามร้อย ได้แค่สองร้อยแปดสิบ ขาไฟ วี ซี ซี ตัวนี้ ได้เก้าโวลต์จริงๆมันต้องได้สูงกว่านี้นะมันจะได้ประมาณสิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็ว่ากันไป ขาตัวนี้อ่าโอเค ศูนย์จุดเจ็ด ขาตัวนี้ ฝั่งนี้จะไม่มีไฟนะครับ ฝั่งข้างหน้าไม่มีไฟ อ่ะเดี๋ยวมาดูบอร์ดดีนะครับ อันนี้บอร์ดที่อันนี้บอร์ดที่มันมันมันมีปัญหา คือ ไอ ซี switching อ่ะมันร้อนนะครับมันร้อนแล้วก็จะตัดเอง ถ้ามันทำงานไปเรื่อยๆตอนนี้มันยังไม่ตัดถ้าเราเปิด เห็นลูกค้าพูดพูดถึงนะพูดว่าถ้าอ่าทำงานไปสักพักมันจะตัด มันจะตัดมันตัดเพราะว่า ไอ ซี switching มันร้อนนะครับ จะต่อตัวนี้ ช่างกบก็ไม่แน่ใจนะว่าตัวไหนมันเสียเราก็มาดูกันว่า ตัวไหนมันเสียกันแน่ มาดูในส่วนชุดนี้นะครับดูนะครับ เปิดปุ๊บ เดี๋ยวจิ้มเลยกราวก็จิ้มไฟสามร้อยเลยนะครับแล้วก็วัดตรงสามร้อยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับมันได้ตั้งสามร้อยสามสิบอ่ะ เนี่ยเมื่อกี้มันได้ อ่าสองร้อยแปดสิบเท่าไหร่แปดสิบสองหรือแปดสิบห้าอันนี้ได้เนี่ยเห็นไหมครับไฟเลี้ยงตัวนี้ต้องได้สิบสี่ สิบสาม สิบสี่โวลต์แต่เมื่อกี้ได้เก้าจุดใช่ไหมล่ะ และจุดส่วนอื่นอ่าตัวนี้โอเค ข้างหน้าก็ไม่มีไฟนะครับชุดหน้าขาชุดหน้าไม่มีไฟ อันนี้ช่างกบเช็คคร่าวๆแต่ว่ายังไม่ไม่ไม่ฟันธงนะว่าอ่าตัวไหนมันเสียแต่ว่าถ้ามาจับอย่างเงี้ยมันจะร้อน <coughs> ดูอีกอ่าบอร์ดของลูกค้าที่มีปัญหาตัวนี้นะครับ มาดูนะครับ อันนี้บอร์ดช่างกบ เอาไว้ test ดูว่า ดูตัวนี้ เดี๋ยวจะเปิดทิ้งไว้ประมาณสักสองนาที มาดูนะครับอันนี้ทิ้งไว้สองนาที ยิง ช่างกบจะยิงดูนะครับยิงตรงซิงค์เนี่ย ได้สามสิบเจ็ดองศาสามสิบแปดองศาสามสิบเก้า นี่ครับ ทิ้งไว้แค่นี้เห็นไหมครับ สามสิบหกสามสิบเจ็ด จริงๆมันต้องได้เรายังไปเปิดอันนี้อันนี้ถ้ายิงข้างดูครับ ยิงข้างนะนี่ นี่สี่สิบองศาเลยนะครับเห็นไหม สี่สิบสอง สี่สิบสาม เออยิงตรงๆแบบนี้ ยิงแค่นี้มันก็ได้สี่สิบสองแล้วเนี่ย ทำไม นี่ นี่ยิงอย่างเงี้ยก็ได้แล้วนะเห็นไหมครับ สามสิบแปดสี่สิบ ยิงข้างมันจะเต็มฮะสี่สิบสาม สี่สิบสี่โอ้ไม่ได้อย่างเงี้ย คือเปิดทิ้งไว้จริงๆอ่ะ มันจะได้อยู่ที่ องศาปกติก็คือสามสิบเหมือนตัว ที่ช่างกบเทสอ่ะ ขนาดสองนาทีนี่เนี่ยเปิดสองนาที ก็คือมันผิดปกติถ้ามันทำงานไปเรื่อยๆนะครับยิ่งใช้กำลังยิ่งมีมอเตอร์มีอะไร ครบชุดนะครับ รับรองเลยว่าอ่ามันดับแน่นอนครับบางทีมันอาจจะอ่า ระเบิดไปเลย นะครับ เอ่อเราต้องแก้ไขยังไงเดี๋ยวช่างกบจะลองเปลี่ยน เปลี่ยนทั้งสองนี้ออกนะครับ เปลี่ยนเป็นชุดเลยนะครับว่ามันจะเป็นยังไงตัวนี้ก็ตัวเดิมนะ ก่อนอื่นช่างกบจะเปลี่ยนหม้อแปลงดูเดี๋ยวจะเปลี่ยนหม้อแปลงดูนะครับว่ามันจะหายไหม เจอสาเหตุแล้วนะครับได้ทำการถอดออกมานะครับ ถอดหม้อแปลงออกมามาเทียบกับหม้อแปลงของช่างกบนะครับที่เก็บไว้ เป็นสแปร์ อันนี้หม้อแปลงของลูกค้านะครับตัวนี้ ก็คือหม้อแปลงตัวนี้นะครับ ขดลวดมันเพี้ยนวัดเทียบแล้วนะครับวัดเทียบแล้ว มีขาดอยู่ขดหนึ่งนะครับมันมีขาดอยู่ขดหนึ่ง ครับ งงเหมือนกันนะ ตอนแรกเอ๊ะทำไมไฟมันทำงานเดี๋ยวช่างกบจะวัด วัดเทียบให้ดู ประมาณว่า มันจะมีสามขดสามชุดนะครับสามขาเนี่ยเป็นไฟสามร้อย นะครับดูนะ ถ้าวัดอย่างเงี้ยเนี่ย โอเค ได้ สิบ เค เฉย เนี่ยนะครับ จะว่ามันขาดมันก็ไม่น่าใช่อ่ะ มันเหมือนค่าความต้านทานมันผิดเพี้ยนไปเลย ค่าความต้านทานมันผิดเพี้ยนไปเลยนะครับ มันกลายเป็น ค่า R ในตัว นี่พวกนี้มันจะได้โอห์มโอห์มต่ำๆอย่างสามขาเนี้ยเนี่ย วัดสามขานี้ จะได้ เก้า เค เห็นไหมครับแล้วก็มาวัดขากลาง ได้ ศูนย์จุดสี่ แต่ถ้ามาวัดขากลางเทียบกับฝั่งขวามือนะครับ ได้ สิบ เค นี่ขานี้มีปัญหาเนี่ย แล้วก็ถ้ามาวัดอย่างเงี้ย ก็ได้ สิบ เค นะครับถ้าวัดสองขาขาขาซ้ายมือกับขากลางได้ ศูนย์จุดสี่ มาดูขานี้ มาดูชุดนี้ไอตัวของช่างกบนะครับ วัด วัดขาริมกับริม ได้ ศูนย์จุดห้า แต่วัดมาขากลางกับขาซ้ายมือ ศูนย์จุดสี่ ถ้าวัดขวามือกับขากลางจะได้ ศูนย์จุดสี่ เนี่ย เห็นไหมครับมันเพี้ยน มันน่าจะเกี่ยวกับหม้อแปลงตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวช่างกบจะเอาตัวนี้ใส่ ลองดู หม้อแปลงพวกนี้มันหายากนะไม่มีนะครับมันต้องหามือสองหรือว่าพันใหม่ช่างกบมีเก็บไว้ซื้อเก็บไว้เยอะนะครับ ซื้อบอร์ดหนึ่งก็ไม่ใช่ถูกนะแต่ละบอร์ดเขาขายมานะครับไม่ใช่บอร์ดละร้อย บอร์ดละห้าสิบนะคือ ซื้อมาบอร์ดหนึ่งไม่ใช่ถูกๆอย่างน้อยก็สามร้อย สามร้อย สามร้อยห้าสิบเงี้ยครับรวมส่งซื้อมานะครับมันต้องไปหาคนแต่ไม่มีขายนะ ไอตัว switching ตัวนี้ไม่มีขายไม่เหมือนอ่าตัว switching เล็กนะครับหายาก เดี๋ยวช่างกบจะลองเปลี่ยนดูนะครับลองเปลี่ยนดูเอาไปใส่ดูว่าเป็นยังไง ก็ถ้าไม่ ได้ยังไงก็ต้อง เช็คดูใน ไอ ซี Switching ด้วยนะครับ จริงๆมันน่าจะได้แหละคิดว่า เพราะว่าค่า ขดลวดมันต่างกันนะครับมันไม่เหมือนกันด้วยนะครับ ไฟมันออกมาได้ไงก็มัน มันมีค่าความต้านทานอยู่นะครับมันน่าจะขึ้นมาแต่ว่ามันบูตบูตได้นิดเดียวนะไฟ มันไม่บูตขึ้นเลย มาดูกันซิว่ามันจะ ทำงานไหม แต่ถ้าถ้าไฟปกติมันก็น่าจะไม่มีปัญหานะ พูดถึงว่า นะครับ ถ้าไฟปกติก็น่าจะไม่มีปัญหา เรามาเช็คไฟดูว่า ไฟมันผิดปกติไหม เปิดติดแล้วนะครับ เช็คไฟ ถ้ามันบูตขึ้นที่สามร้อยไปปลายอ่า สามร้อยสี่สิบโอ้บูตขึ้นสามร้อยสี่สิบเลย อันนี้สิบสี่ สิบห้า โอเค อันนี้ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า เลยอ่ะ นะครับ โอ้อันนี้บูตที่สามร้อยสามสิบเก้า สามร้อยสี่สิบเลย อันนี้สิบห้าถือว่าไม่ตกนะครับเดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ เปิดทิ้งไว้ว่ามันจะร้อนไหม ถ้ามันไม่ร้อนก็คือมันปกติทิ้งไว้สองนาที นะครับ ถือว่ามันบูตไฟปกตินะครับไม่มีปัญหาก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า C มันสี่ร้อยห้าสิบเนาะ มันก็บูตมาสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสามสิบประมาณนี้นะครับ คิดว่านะช่างกบก็ไม่เคยวัด switching เพราะว่า switching พวกนี้มันไม่ค่อยเสียจะเจอเสียหม้อแปลงเล็กๆอ่ะนะครับ เรามาดู จับ ก็ไม่ร้อนนะครับนี่ นาทีกว่าแล้วมาดู นี่ครับ ได้แค่สามสิบ ซิงข้าง ลอง อ่ายิงที่ซิงข้างเหมือนเดิมไอ้ข้างๆซิงนะครับไม่ใช่ซิงข้างนี่ครับ ก็ไม่ร้อนสามสิบองศา ทิ้งไว้ประมาณเกือบสองนาทีแล้วนะครับ ก็ไม่ร้อนก็ปกติ เปิดได้ ติดเหมือนเดิมเพราะไอ้ตัวเก่ามันก็เปิดติดนะครับแต่ว่าทำงานไปสักพักมันจะร้อนร้อนแล้วก็ตัดก็ดับ นะครับเห็นไหมไม่ร้อน สองนาทีกว่าๆแล้วนะครับเนี่ย สามสิบ สามเอ็ด สามสิบอยู่ประมาณนี้ ไม่ร้อนนะครับ ยิงปุ๊บ เนี่ยก็ประมาณนี้ นะครับ ไม่ร้อนนะครับ โอเคน่าจะผ่านแล้วนะครับ ไอซีตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงมีปัญหา ค่าความต้านทานหรือว่าค่าโอห์มค่าอะไรมันผิดเพี้ยนนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะ หวังว่าคลิปนี้คงจะ มีประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับ หรือว่าคลิปคลิปคลิปที่ลงหลายๆคลิปก็น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนช่างนะครับ ก็คงต้องจบคลิปเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่างกบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ